เมืองสมุทรปราการ เมืองก้าวหน้า เมืองที่เปลี่ยนไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์มาอย่างยาวนานจวบจนปัจจุบัน โครงการอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการก้าวใหม่แห่งความภาคภูมิใจของชาวสมุทรปราการ พื้นที่สาธารณะแห่งการเรียนรู้สำหรับทุกคน จากความร่วมมือของเทศบาลนครสมุทรปราการ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ที่สนับสนุนงบประมาณกว่า 600 ล้านบาท เพื่อเนรมิตพื้นที่กว่า 13 ไร่ จากพื้นที่ราชพัสดุหรือบริเวณเรือนจำเดิม ให้กลายเป็นอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการ ภายใต้การจัดสรรพื้นที่ที่อนุรักษ์ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ภายในอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการ รังสรรค์พื้นที่กว่า 15,384 ตารางเมตร เป็นหอคอยทรงกระบอกออกแบบเป็นห้องกระจกที่สามารถรับชมวิวเมืองสมุทรปราการได้แบบ 360 องศา และยังเป็นที่เดียวที่สามารถมองเห็นวิวปากอ่าวได้ไกลถึงเกาะสีชัง ซึ่งในพื้นที่จัดแสดงนำเสนอเรื่องราว อดีต ปัจจุบัน และอนาคตของสมุทรปราการ ผ่านนิทรรศการร้อยเป็นเรื่องเมืองปากน้ำ โดยถ่ายทอดผ่านสื่ออันทันสมัย เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวของเมืองปากน้ำแห่งนี้ ที่นี่จึงเป็นพื้นที่คลังความรู้ที่เก็บรวบรวมทุกเรื่องราวของเมืองสมุทรปราการ พื้นที่แห่งการต่อยอดความคิดจากเมืองปราการหน้าด่านการค้า สู่ประตูด่านแรกของเศรษฐกิจภาคตะวันออกที่สร้างแรงบันดาลใจ พื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่อมอบความสุขและแบ่งปันซึ่งกันและกัน แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสมุทรปราการ อุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการ ปราการของทุกคน